ดีค่ะ วันนี้พบกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ตี๋รถสวยนะคะ สาขารังสิตคลอง2จังหวัดปทุมธานีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดโปรโมชั่นนะคะ ใครที่ไม่ติดเครดิตนะคะ หมายถึงว่าไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์นะคะ พิเศษมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาติดตามนะคะ ขอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ตี๋รถสวยนะคะ การรับประกันของเรานะคะ อย่างที่บอกเลย การรับประกันนะคะ สุดคุ้มมากๆนะคะ ลูกค้าที่มาออกรถกับตี๋รถสวยนะคะ การรับประกันที่สุดคุ้มนะคะ คือหนึ่งเลยนะคะ เรารับประกันนะคะรถทุกคันนะคะ รับประกันเครื่องยนต์นะคะข้อแรกก่อนเนาะ ข้อที่1เลยนะคะ รับประกันเลยว่าซื้อคืน 100% นะคะถ้าลูกค้านะคะรับรถไปแล้วเข้าศูนย์ไปเลยนะคะ ไปตรวจเจอนะคะ ว่าชนหนักมาพลิกคว่ำมานะคะ ตัดต่อไม่แท้มานะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเลย ข้อ2นะคะ รับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์นะคะ เกียร์เฟืองท้ายฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่นะคะ
ถ้าลูกค้านะคะ ข้อ2นะคะรับประกัน
ข้อที่3นะคะ เรายังมีเงินชดเชยให้นะคะ ให้คุณลูกค้านะคะ กรณีที่รถจะต้องจอดซ่อมนะคะ ที่อยู่ในอายุรับประกันนะคะ และข้อที่4นะคะ จองรถจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะถูกยึดเงินจองนะคะ และนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าออกรถไปแล้วนะคะ ต้องจ่ายค่างวดจะต้องมาควักเงินซ่อมรถอีกเนาะ การรับประกันที่สุดคุ้มนะคะ4ข้อนี้นะคะ เจี๊ยบนะคะ ให้ลูกค้านะคะเข้าไปชมคลิปนะคะ ที่เราการันตีนะคะ ที่คุณลูกค้ามารับรถ <laughs> ที่โชว์รูมเรานะคะ เป็นพันๆคลิปเลยค่ะคุณลูกค้าสามารถนะคะ ไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ใครที่ กำลังมองหารถนะคะ เจี๊ยบนะคะ แนะนำเลยที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ สาขารังสิตคลอง2จังหวัดปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวในรายละเอียดใครบ้างที่จะออกรถฟรีดาวน์นะคะ และได้รับสิทธิ์นะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ พิเศษพิเศษแบบ พิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพูดแบบยาวๆเลย ใครที่กดไลค์ให้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลย ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปนะคะ
เดี๋ยวฟังเงื่อนไขการออกรถเสร็จนะคะก็จะพาชมรถนะคะที่เข้ามาใหม่เนาะ และก็ที่สำคัญเลยลูกค้าอยากได้รถรุ่นไหนรถอะไรนะคะเจี๊ยบอยากให้เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะคะอยากรู้ว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้รถอะไรกันบ้างนะคะเจี๊ยบจะได้แนะนำให้ ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพูดแบบยาวๆเลย ค่ะวันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถนะคะเจี๊ยบอยากให้เม้นนะคะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้ของเจี๊ยบอยู่นะคะ วันนี้อยากแจกมากๆเลยอยากแจกลูกค้านะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่ติดเครดิตนะคะ หรือแบ็คลิสต์นั่นเองนะคะตอนนี้นะคะเรายังไม่รับจัดนะคะสำหรับผู้ที่ติดแบ็คลิสต์นะคะแต่เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดเงื่อนไขด้านหลังก็ได้นะคะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับผู้ที่ติดแบ็คลิสต์เนาะ ใครที่อยากออกรถฟรีดาวน์นะคะ อยากให้เม้นมาพูดคุยกันนะคะว่าอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะและออกรถฟรีดาวน์นะคะอยากให้เม้นมาพูดคุยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะได้รับสิทธินี้พิเศษไปเลย
นะคะว่าอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะและออกรถฟรีดาวน์นะคะอยากให้ คุยนะคะสำหรับ ผู้ที่ไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะได้รับสิทธิพิเศษ
สิทธิพิเศษนะคะที่ลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะหรือว่าไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะที่จะออกรถฟรีดาวน์กับโชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ
พิเศษนะคะที่ลูกค้าไม่ติดเครดิต
ก็จะเป็นนะคะ ทุกอาชีพค่ะที่ไม่ติดแบ็คลิสต์เนาะจะบอกกันเลยทุกอาชีพที่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ แต่ว่าต้องมีประวัติการผ่อนบ้านผ่อนรถยนต์ผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบัตรเครดิตมาก่อนนะคะถึงจะได้รับสิทธิ์นะคะออกรถฟรีดาวน์แล้ววันนี้นะคะจะให้โปรโมชั่นนะคะขับฟรีถึงสิ้นปีไปเลยนะคะปกติลูกค้าจะต้องผ่อนเนาะถึงสิ้นปีที่โปรโมชั่นเรามีอยู่นะคะแต่วันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะตี๋รถสวยนะคะจ่ายให้ไปเลยถึงสิ้นปีนี้นะปีหน้าค่อยไปว่ากันนะลูกค้าไปจ่ายเอาเองเนาะฉะนั้นค่างวดนะคะของคุณลูกค้าปกติ72งวดฉะนั้นเราจ่ายให้นะคะถ้านับจากเดือนนี้นะคะลูกค้ารีบเข้ามาจัดจะได้ทั้งหมด4เดือนนะคะถ้าค่างวดอยู่ที่ 10,000 บาทลูกค้าก็จะประหยัดไปถึงนะคะ 40,000 บาทและที่สำคัญค่างวด72งวดลูกค้าก็จะจ่ายแค่68งวดฉะนั้นคุ้มมากๆนะคะการรับประกันของเราก็สุดคุ้มนะคะจองรถจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินอีกนะคะ ลูกค้าที่ถามมานะคะว่าจังหวัดไหนบ้างที่ออกรถได้นะคะ ก็เว้น3ชายแดนภาคใต้เนาะที่เป็นยะลาปัตตานีนราธิวาสนะคะเรายังไม่รับจัดนะคะ3จังหวัดชายแดนนะคะไม่รับจัดเนาะส่วนจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ใน3จังหวัดที่เจี๊ยบแจ้งไปเมื่อกี้นะคะก็สามารถออกรถได้นะคะที่ตี๋รถสวยนะคะสาขานี้เลยใครที่อยากมาชมรถนะคะทุกจังหวัด ที่ยกเว้น3ชายแดนภาคใต้เนาะก็โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะว่าต้องการรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรและอาชีพลูกค้าสามารถออกได้ไหมเนาะแล้วข้อ2เลยนะคะถ้าลูกค้าประวัติใสๆนะคะ หมายถึงไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะคะสำหรับผู้ที่แบบไม่มีประวัติไม่มีเครดิตมาก่อนเลยนะคะไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะคะที่จะออกรถฟรีดาวน์ได้ก็จะต้องเป็นนะคะพนักงานบริษัทโรงงานนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจเท่านั้นนะคะที่จะออกรถฟรีดาวน์ กับโชว์รูมตี๋รถสวยนะคะแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะคะขับฟรีถึงสิ้นปีนี้ไปเลยเนาะ สำหรับอาชีพนะคะที่รับเงินสดค้าขายรับเหมานะคะที่รับเป็นเงินสดเนาะแต่ว่าไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนนะคะสามารถออกรถกับเราได้นะคะแต่ว่าจะไม่ได้ฟรีดาวน์นะคะก็จะต้องมีนะคะงบดาวน์นะคะประมาณ 10% ของราคารถนะคะตรงนี้ ก็เจี๊ยบให้ข้อมูลคร่าวๆเนาะสำหรับผู้ที่จะออกรถที่ตี๋รถสวยได้นะคะข้อมูลคร่าวๆเนาะ ก็ถ้าเพิ่มเติมก็สอบถามปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์กับเจี๊ยบได้นะคะเบอร์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยเนาะหรือว่าจะ add ไลน์มาทักทายพูดคุยกันก็ได้นะคะได้ทั้ง2ช่องทางเลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมรถเลยเนาะที่เห็นอยู่ใกล้ๆนี้นะคะใครที่มองหา Carry Boy อยู่ อ่ะ Hilux Vigo Carry Boy คันนี้เลย แคลรี่บอยคันนี้นะคะ เข้ามาใหม่เลย ใครที่กำลังมองหา มีรถพร้อมนะคะ เป็นรถครอบครัวเนาะ เก็บของเก็บสัมภาระขนของไปนะคะ แคลรี่บอยคันนี้อ้าว ลืม เดี๋ยว คันนี้ลืมดูชีทให้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบดูให้ 4866 ให้ดูรอบนอกไปก่อนเนาะว่าสภาพคันนี้นะคะ สวยมากๆเลย ไฮลักซ์วีโก้แชมป์คันนี้นะคะ พร้อมแคลรี่บอยเนาะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ มาเลย ไม่ติดเครดิตนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ คันนี้เป็นตัว 2.5e ปี 2014 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 428,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้ารับสิทธิ์ไม่ติดเครดิตนะคะ ที่ฝากเบอร์ไว้นะคะที่คลิปนี้นะคะ ได้รับสิทธิ์นะคะออกรถฟรีดาวน์เนาะ แล้วก็ได้โปรโมชั่นนะคะ ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะ เราช่วยจ่ายค่างวดให้เลยนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ แล้วปีหน้าคุณลูกค้าก็จะไปผ่อนเอาเองเนาะ ราคาขายอยู่ที่ 428,000 บาท ค่างวดจะตกอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ ปีหน้าคุณลูกค้าก็จะผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะแคลรี่บอยคันนี้เนาะ มาเข้ามาใหม่ๆเลย เผื่อใครที่กำลังสนใจมองหานะคะแคลรี่บอยอยู่นะคะ คันนี้คันแรกเลยที่เข้ามา ส่วนคันนี้นะคะ หรือว่าใครที่ชอบนะคะ Navara MP 300 คันนี้เลย เดิมๆนะ แต่ว่าพิเศษไมล์น้อยมากๆ ไมล์อยู่ที่ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 398,000 บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 8,300 บาทนะ วันนี้คุณลูกค้ารับสิทธิ์ไปเลยนะ ที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากเบอร์นะคะ พร้อมเม้นรุ่นรถไว้นะคะ ก็ได้ขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้นะ เราจ่ายให้เลยนะคะ 8,000 บาทถึงสิ้นปีนะ ปีหน้าคุณลูกค้าเข้าไปผ่อนเอาเองเนาะ ใครอยากได้รถรุ่นไหนนะคะ ยี่ห้อไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบส่งรูปรถให้ดูคร่าวๆเนาะ อยากรู้ว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอยากได้รถรุ่นไหนกันบ้างนะคะ หรือว่าจะเป็นวีโก้คันนี้นะคะ ล้อแม็กแบบสวยมากๆเลย คันนี้ 4817 คันนี้พร้อมล้อแม็กให้เลยนะคะ 4871 คันนี้เป็นปี 13 นะคะ ราคาอยู่ที่ 428,000 บาทนะคะ ลูกค้ารับสิทธิ์ไปเลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ และได้โปรโมชั่นขับฟรีนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ และฝากเบอร์ไว้ที่คลิปนี้นะคะ ให้ขับฟรีไปเลยสำหรับวีโก้ แชมป์สมาร์ทแคปคันนี้นะคะ พร้อมล้อแม็กสวยๆไปเลย หรือว่าจะเป็นนาวาร่าสีส้มก็ยังอยู่นะ เผื่อลูกค้าที่ยังสนใจอยู่นะคะ คันนี้นะคะเป็นมิตซูไททันปี 2018 นะคะ ราคา 428,000 บาทนะคะ ค่างวดอยู่ที่ 8,500 บาท วันนี้คุณลูกค้ารับสิทธิ์เช่นเดียวกันเลย ไม่ติดเครดิตเนาะ รับฟรีไปเลยนะคะ ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้นะคะ ปกติลูกค้าต้องจ่ายนะคะ อยู่ที่ 8,500 บาท ให้ลูกค้ารับสิทธิ์ไปเลยนะคะ ที่ฝากเบอร์โทรไว้ที่คลิปนี้นะคะ ให้ขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้นะคะ ไม่ต้องผ่อนเดี๋ยวเราผ่อนให้นะคะ ถึงสิ้นปี ปีหน้าคุณลูกค้าไปผ่อนเอาเองเนาะ คันต่อมาหรือจะเป็นรถที่ไว้ใช้งานนะคะ เป็นรถหัวเดียวหรือว่าตอนเดียวนั่นเองนะคะ คันนี้เป็น Isuzu นะคะ ก็ให้ขับฟรีไปเช่นเดียวกันเลย เอาไปทำมาหากินได้เลยนะคะ คันนี้พร้อมเลยนะคะ หรือว่าอยากได้พิเศษจะติดตู้ติดคอกอะไรก็แล้วแต่นะคะ มา ฝากเบอร์ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบโทรหาให้คำแนะนำนะคะสำหรับผู้ที่อยากได้รถไว้ใช้จริงๆเนาะและคันถัดไปนะคะเป็น Mazda BT50 นะคะ ปี 2018 นะคันนี้ 4 ประตูนะคะคันนี้สวยมากๆราคานะคะ 428,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนค่างวดอยู่ที่ 8,500 บาท คุณลูกค้านะคะฝากเบอร์ไว้เลยใครที่มองหา BT50 10 ประตูคันนี้นะคะ ไม่ติดเครดิตนะคะรับสิทธิ์ไปเลยเอาคันนี้เป็นแคปขออภัยที <laughs> เมื่อกี้เห็นเป็น4ประตูมีอีกคันคันนี้เป็นแคปนะคะ4ประตูอยู่คันถัดไปคันนี้เป็นแคปนะคะ 428,000 บาทปี 18 นะคะ ไมล์นะคะอยู่ที่ 70,000 กิโลเมตรนะคะคันนี้เดิมๆหมดเลย ใครที่ชอบนะคะ BT50 คันนี้ฝากเบอร์ไว้นะคะสำหรับไม่ติดเครดิตรับฟรีไปเลยค่ะขับฟรีถึงสิ้นปีนี้เนาะ คันต่อไปเลย คันต่อไปคันนี้หรือจะเป็น Hilux Revo นะคะ Hilux Revo คันนี้ เป็นปี 2016 นะคะคันนี้ก็เข้ามาใหม่เลยเป็นปี 2016 นะ ราคาขายอยู่ที่ 498,000 บาท ปีนี้นะคะให้ลูกค้าแบบขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้นะคะไม่ต้องผ่อน สำหรับใครที่แบบเป็นขวัญใจไฮลักซ์รีโวนะกำลังมองหาอยู่ ฝากเบอร์ไว้เลยค่ะรับสิทธิ์ขับฟรีไปเลยนะคะถึงสิ้นปีนี้ มีลูกค้าอยากได้ Ford Ranger 4 ประตูไหมคะ XLT คันนี้นะคะเป็นปี 2017 หรือ 17 หรือ 18 เลย คันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ 588,000 บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ 11,000 บาทนะคะวันนี้นะคะคุณลูกค้าไม่ติดเครดิต ฝากเบอร์เลยค่ะเม้นมาเลยนะคะอยากได้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะให้ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้ไปเลยปกติลูกค้าต้องผ่อนค่างวดอยู่ที่ 11,000 บาทนะ เก็บเงินใส่กระเป๋าไว้เลยนะคะ ไม่ต้องผ่อนนะคะเดี๋ยวเราช่วยผ่อนให้ถึงสิ้นปีนี้ไปเลยนะคะ ใครที่มองหานะคะ XLT นะคะ4ประตูคันนี้นะ รถสวยมากๆเลยพร้อมการรับประกันที่สุดคุ้มนะคะ ไม่ชนหนักมานะคะไม่พลิกคว่ำนะคะไม่น้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะรถของเรา มีการรับประกันนะคะทุกข้อนะคะระบุในสัญญาอย่างชัดเจนเลยนะคะ หรือจะเป็นนะคะคัน D-Max สีเทาคันนั้นนะคะ D-Max สีเทาคันนี้นะคะ เป็น Blue Power Highlander นะคะ ปีใหม่มากๆปี 19 นะคะคันนี้มาอยู่ที่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาขายอยู่ที่ 558,000 บาทนะคะ ปีนี้ให้คุณลูกค้ารับสิทธิ์ไปเลยนะคะขับฟรีถึงสิ้นปีนี้ไปเลยอ่ะ ฝากเบอร์เม้นรุ่นรถกันมาเลยสำหรับไททันคันนี้นะ ไททัน4ประตูคันนี้นะคะเห็นมีลูกค้าสอบถามมาอยู่เนาะ คันนี้เป็นปี 16 นะคะ 2.4 นะคะสีขาวคันนี้นะคะ4ประตู พิเศษนะคะไมล์อยู่ที่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะคะราคาขายอยู่ที่ 458,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับไททันสีขาว4ประตูคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะสนใจไททันคันนี้ฝากเบอร์ไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้เราจะโทรหาให้คำแนะนำเลยสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ หรือจะเป็นวีโก้คันนี้4ประตูนะ 4895วีโก้4ประตูคันนี้ก็ได้รับสิทธิ์ขับฟรี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ ปี 13 นะคะสำหรับ วีโก้คันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ 488,000 บาท ใครอยากได้วีโก้4ประตูนะคะ เม้นมาเลยเบอร์โทรพร้อมรุ่นรถนะคะรับสิทธิ์ขับฟรีนะคะถึงสิ้นปีนี้นะ เราช่วยจ่ายให้ปีหน้าไม่ต้องจะปีหน้าคุณลูกค้าไปจ่ายเอาเองเนาะ ก็ลูกค้าที่อยากได้นะคะมันมีรถที่เข้ามาใหม่อยู่ด้านนอกอะค่ะยังไม่ได้สลับเอาเข้ามาข้างในเนาะ ลูกค้าที่สนใจรถจริงๆนะคะเจี๊ยบอยากให้ฝากเบอร์ไว้ที่คลิปนี้นะคะพร้อมรุ่นรถนะคะเจี๊ยบจะได้ส่งรถให้ลูกค้าดูเนาะว่าลูกค้า ยังไม่สะดวกที่จะเข้ามาชมรถนะคะก็สามารถดูลิงก์รถไปก่อนได้เนาะแต่ว่าอยากที่สำคัญเลยอยากให้ฝาก เบอร์โทรไว้พร้อมรุ่นรถที่ต้องการชมนะคะ จะได้แบบส่งรถให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะหรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะเข้ามาชมเลยก็ได้นะคะให้จะปักหมุดให้ก็ได้ add ไลน์มาเลยค่ะ @te181 เนาะและก็ที่สำคัญเลยสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่แต่ว่ามีรถไว้ใช้อยู่แล้วเนาะเจี๊ยบก็แนะนำนะคะเป็นนายหน้าอิสระง่ายๆเลยค่ะ add ไลน์นี้เหมือนกันเลย @te181 นะคะ add เข้ามาเท่านี้นะคะไม่ต้องเดินทางเข้ามาเลยเนาะแล้วก็แนะนำเพื่อนนะคะญาติพี่น้องใครก็ได้นะคะ มาออกรถที่ตี๋รถสวยนะคะหรือว่าจะโทรมาแจ้งเจี๊ยบก็ได้นะคะเบอร์ที่ปักหมุดไว้ให้เลยในนี้นะคะ 0843335000 นะคะก็ได้ค่าคอมง่ายๆไปเลยนะคะคันละ 10,000 บาทง่ายๆเช่นเดียวกันเลยเนาะก็อยากฝากนะคะโปรโมชั่น ที่ลูกค้ามาชมคลิปนี้นะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะแล้วก็เม้น รุ่นรถพร้อมเบอร์โทรนะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเจี๊ยบจะโทรหา สำหรับลูกค้าที่สนใจรถจริงๆนะคะสำหรับรถของเราอ่ะทุกคันนะคะมีเข้าใหม่อยู่ทุกวันนะคะฉะนั้นใครที่ต้องการรถอะไรนะคะเจี๊ยบอยากให้เม้นไว้นะคะต้องการรถอะไรเนาะเข้ามาพูดคุยทักทายกับเจี๊ยบได้นะคะหรือว่าจะโทรมาสอบถามปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะเช่นเดียวกันเลยเจี๊ยบยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะรถของเราระบุในสัญญาอย่างชัดเจนนะคะว่าไม่ชนหนักมาไม่พลิกคว่ำไม่ตัดต่อไม่น้ำท่วมไม่แท้อย่างแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยข้อที่2นะคะรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์นะคะเกียร์เฟืองท้ายฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่นะคะและข้อที่3นะคะ มีเงินชดเชยนะคะในกรณีที่รถของลูกค้านะคะจะต้องจอดซ่อมเนาะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่ารับรถไปแล้วเกิดปัญหานะคะยกตัวอย่างว่าแอร์ไม่เย็นลูกค้าต้องจอดเข้ามา2วันนะคะเราก็ชดเชยให้ลูกค้าเนี่ยเป็นรายวันให้เลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยใครที่เข้ามาชมรถและจองรถจัดไฟแนนซ์ที่ตี๋รถสวยนะคะก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกยึดเงินจองเนาะเตรียมแค่เอกสารนะคะ มาจัดไฟแนนซ์รอผลรับรถได้เลยก็ว่าได้นะคะ ง่าย ๆเลย และที่สำคัญนะคะ วันนี้ใครที่ชมคลิปนี้นะคะ ก็สามารถอย่าลืมนะคะ ฝากเบอร์ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ ๆ วันไหนอีก จะมาแจ้งให้ทราบนะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ